กินข้าวกับเซรีน่าค่ะ อุ้ย แม่เป่าด้วยนี่เลยนะ ว้ากินดู
สีน้ำเงิน
ให้น้องชิมให้น้องชิมให้น้องเจาะเอง
Falsch rum. So.
โอ้ทำไมมันบิดบิดเบี้ยวๆงั้นน่ะ สวยสิสวัสดียังไงคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูทำอะไรบอกพี่ๆแล้ว
หนูตาตัง ถั่วค่ะ
ตำถั่วทำอะไรคะ
ทำตัว ทำกับข้าว
ตำถั่วทำกับข้าว จะกินก๋วยเตี๋ยวค่ะวันนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยวค่ะบอกสิ
ค่ะ
เอาใส่แล้วก็ตำ
ก็
มาอยากตำกับเขาเด็ก
ก็
นี่ ตำจนจะเต็มกระปุกแล้วเนาะ
ก็
พอแล้วใส่ทีละนิดลูกเดี๋ยวมันไม่แหลกนะ แต่ดีๆโอ้โหเบาๆเด้อ ดูแม่ครัวดูแม่ครัว เอาตำให้มันแหลกก่อนค่อยใส่อันใหม่ลูก มาค่ะวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะใช่ไหมลูก
น้อยน้อยน้อยโอ้ เอ้ย
อู้จะแหลกไหมนี่วันนี้น่ะ
โอ้
นั่นไงกระเด็นอีกแล้ว
อา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โหใช้ตะเกียบขาเดียวไว้เฮ้ย คนใช้ตะเกียบขาเดียวไว้เฮ้ย เป็นไง ใช้ได้ไหม อร่อยนะคะ
Mit Salat.
อะไรนะ
Salat.
ในสลัด
Ist im Bauch.
โซ่ไม่ใช่สลัด
ทำไม
ผักกวางตุ้ง
Oh, hab ich vergessen. Oh.
เอาขาลงดิดิ เอาดึงขากางเกงลงแล้วทำไมขากางเกง ไหนดูนี่นะจะหมดไหมนี่กินก๋วยเตี๋ยวอะไรบอกพี่ๆแล้ว
กินก๋วยเตี๋ยวกับ ผัก ดูแวกิว
อ๋อกินก๋วยเตี๋ยวกับผักดูสิใกล้จะหมดแล้วว่ะเด็ก
ทำไมได้
เออเดี๋ยวค่อยทำเอาขาลงไปก่อน
โอเค
ใครทำก๋วยเตี๋ยวให้กิน
แบบ แม่จ๋า
เหรอคะอร่อยไหมคะ
ก็
ก๋วยเตี๋ยวแม่ทำให้รสชาติเป็นยังไง
อร่อย
เหรอคะ อร่อยมากไหม หนูจะกินหมดไหมคะ
จ้ะ
พี่แก้มไปไหนพี่แก้มอะ
พี่เจมอยู่ กับ เพื่อน
พี่แก้มอยู่กับเพื่อน พี่แก้มลงไปเล่นข้างล่างยังไม่ขึ้นมาเลยเนี่ย เดี๋ยวมาก็เพื่อนมาด้วยเดี๋ยวก็มากินก๋วยเตี๋ยวกันเนี่ยค่ะ รอบที่แล้วก็ทำก๋วยเตี๋ยวให้กิน อร่อยใช่ไหม อร่อยอ่ะโอ้ยมีผักเอากินผักเหรอคะ เดี๋ยวดูป๊าป๊าสิป๊าป๊าดูป๊าป๊า ป๊าป๊าเติมเกลือ
Hm? <laughs>
ใช่ไหม
Gut.
ป๊าป๊า
Keine Zeit zum Reden, muss essen.
ป๊าป๊าบอกว่าไม่มีเวลาคุยนะว่าอร่อยจะกินอย่างเดียว นี่ค่ะของอ้อค่ะทุกคน ของแม่ต้องแซ่บๆใส่พริกเยอะๆ <laughs> นี่ค่ะมาค่ะทุกคนมากินด้วยกันค่ะ ให้เด็กกินเลยโอ้ อุ้ย <laughs> ข้าวปบเหลม อุ้ยเดี๋ยวไม่เป็นไร <laughs> กระเด็นกระเด็น ไม่เป็นไรค่ะกินเลยเนาะ ค่ะ โอ้ย จะก็ไปเล่นถึงไหนมากลับมาพากันมากินอร่อยอะเลย หมดยัง
ไปเล่นแค่หน้าบ้านค่ะ
อ๋อไปเล่นแค่ข้างล่างนี่เหรอทำไมไม่ได้ยินเสียง
ไม่รู้ค่ะหนูวาดรูปที่พื้น
อ๋อวาดรูปอยู่แม่ก็ไม่เห็น โอ้ดูฝรั่งหน่อยกินก๋วยเตี๋ยวดู วิชเมกเลยนะ
Gut.
โอเคกินปะเดี๋ยวจะได้ลงมาเล่นข้างล่างอีก
กิน
ฮะ คันนี้เส้น ไหนดูมาใส่อันนี้ด้วยมาแม่ช่วยใส่ไหม ไม่ให้ใส่เอาวางตรงนี้วางตรงนี้เดี๋ยวแม่กวาดอันนี้มาให้เอามาวางไง เอามาใส่เร็ว เอามาวางใกล้ๆเอาถังมาวางใกล้ๆนี่มาวางตรงนี้เอามาวางตรงนี้ อ่ะโอ้โห ใส่แล้วกดแน่นๆเขย่าแบบนี้ด้วย อือฮึ เออโอ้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  อือฮึเนี่ย <laughs> ยังมีคนวิ่งมานะ ใครวิ่งมา อันนี้ให้แม่ช่วยไหม เอาตักเองโอเค
Kuchenbacke.
โอ้ อบเค้กเหรอคะ เค้กอะไรคะ
Salz und Pfeffer und ein bisschen scharfe Chili.
อ๋อ
Oh,
ใส่เกลือ
das gibt eine Pizza.
ใส่เกลือแล้วก็ใส่พ ริกด้วย
Machst du
หนูพิซซ่าหรือเค้ก
Pizza?
Kuchen.
คู่กัน
Kuchen.
ทำเค้กแต่ว่าใส่พริกด้วย <laughs> ทำให้ใครคะ
Ah.
เซรีนะทำให้ใครคะ ทำให้ใครคะ ทำให้หนูกินคนเดียวเหรอ ให้ใครกินด้วย
แม่จ๋า
เหรอใครอีกคะ
ป๊าป๊า
กับป๊าป๊าด้วยเหรอคะให้พี่แก้มกินไหม นี่ตรงนี้ อุ้ยมาเอาขากางเกงขึ้นก่อน อันนี้ก่อน
Was? <laughs>
<laughs> เย็นเย็น
Ist kalt?
เย็นเย็นน้ำเย็นน้ำเย็น
Ja? Ah. <laughs> Da kommt Luft.
ใครถึงก่อนใครจะไปถึงบ้านก่อนไปถึงบ้านเลยใครจะถึงบ้านก่อน มากัน3คนค่ะ น้องแก้มเล่นอยู่สนามเด็กเล่นแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาแถวบ้านนั่นแหละค่ะ ไม่มาด้วย ตื่นเช้ามา ทำกันบ้านทำตัวเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ หากันเล่น เล่นเสร็จแล้วก็ เที่ยง พากันมากินข้าวบางวันก็ พาเพื่อนมากินที่บ้านบางวันก็ไปกินบ้านเพื่อน <laughs> สลับกันค่ะทุกคน
Hm?
แม่ก็เลยตอนนี้มีเด็กคนเดียวนี่ค่ะไปแล้วหนู
Ja.
ไปแล้วหนู ไปแล้วค่ะ
Ja. Kommt der unten Weg an?
แก้มเริ่ม
Hier.
มีเพื่อนแล้วค่ะดีแล้วค่ะน้องแก้มไม่เหงา มี เพื่อน
So, hier musst du wieder aufpassen, da kommen Radfahrer immer wieder.
รอด้วย มาวิ่งกลับมา วิ่งกลับมา คนออกกำลังกายเลย อือหือ
Unterwegs.
Ja.
ใครวิ่งเร็วจังเลยอุ้ยให้แม่รอแม่ด้วยรอแม่ด้วยโอ้โหโอ้โห โอ้โห ออกกำลังกายแล้วยืนยืดแข้งยืดขาด้วย ยืดแขน โอ้โห เก่งเว้ย ไปกันค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะนะ กี่โมงแล้วเนี่ย 5:30 <laughs> ดอกหญ้าเดี๋ยวอันนั้นมันหักแล้วลูกนี่นี่ นี่เอาอันนี้แม่เอาให้นี่ ว้าว อึ๊บ ทำไงทีเนี้ย ไหนดู อุ้ย <laughs> เอาอีกไหม เดี๋ยวแม่เอาให้อีกหนุนเอาตรงนี้นี่มาเอาตรงนี้เลย เดี๋ยวอยู่ตรงนั้นแหละรอตรงนั้นแหละเดี๋ยวแม่เอาให้ อุ้ยนี่เอาเป่าไปข้างในป่านี่ ยืน ตรงนี้แหละ เอาเป่าเร็ว ป้าไปเอาให้เพิ่มอีก
Ja, dann macht die auch noch.
เอาเป่าเร็ว ว้าย โอ้ย <laughs> ไปแล้ว โอ้โห รอตรงนั้นรอตรงนั้น โอ้ นี่แม่เป่าด้วยนี่เลยนะ อ่ะ อันนี้ มาเป่าแข่งกันใครจะเป่าไป หันหน้ามาทางนี้นี่เป่าไปทางนี้นี่มาลืมมาเป่าตรงนี้ ว้าย หมดแล้ว หมดแล้ว
หนูไม่หมด
ของหนูไม่หมดอ่ะของหนูเป่าใหม่มาแข่งกันใหม่ ว้ายแกดู ไป ระวังจักรยานด้วยนะคะ ถ้าจักรยานมาต้องทำยังไง
แบบนี้
ทำแบบนั้นคืออะไรคะ
Aufpassen.
เหรอคะโอเคถ้าไม่มีจักรยานแล้วก็ ไปต่อได้ ไปเลย
Mhm.
ไอติม
จะทำไอติมค่ะไหนดูพี่แก้มจะพาน้องทำไอติม ซื้อโยเกิร์ตมา อ่ะ อุ้ยอ่ะ แบ่งกันแบ่งกัน
Welche willst du essen das? กินอันนี้ค่ะ
โอเค
แล้วอันนี้ทำไอติม
อ่ะ อือฮึโอเคอ่ะ ทำยังไงเอาอะไรทำบอกพี่ๆสิ
เอาอันนี้ค่ะ
Hm?
ทำไอติมแล้วไปเปิดฝา
Bisschen. Haben wir keine?
โยเกิร์ต
กินอันนึงค่ะ
อะโซโอเค
โอเค
ไหนทำยังไงคะบอกด้วย
ต้องเอาอันนี้เสียหรือว่าอะไรก็ได้ที่เป็นไม้ค่ะเสียบอันนี้
อ่ะบอกเป็นภาษาเยอรมันด้วย
ไอซ์
ป๊าป๊าไปช่วยหา ไอ Später zuerst Eis machen.
โอ้ย
อือฮึ
Weniger? Das kannst du doch auch reinmachen.
โอเค
โอเคอ่ะอธิบายด้วยทำยังไง
อันนี้หนูใช้ช้อนหรือว่าอะไรก็ได้ค่ะ
อ่ะฮะ
ที่เป็นไม้ได้
อือฮึ
หรือว่า แบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เสียบลงไปค่ะ
เสียบลงไป โอ้ อ่า ทำกี่อัน
ทำสี่อันค่ะ
โอเคเอาทำไป แล้วหนูเอาอันนั้นเหรอให้พี่แก้มเจาะให้ไหมคะ เอา หนูเจาะเองเอาให้น้องเจาะเอง
Dann mach das rein.
อันนั้นจะกินเหรอลูก
Nein. Zum Eis machen. Welche willst du? Die, die oder die?
Die.
Die, die oder die?
Die.
โอ้ ว้าว
<laughs>
ว้าว
Hm.
เสร็จแล้วเหรอ
Fragen noch?
เอา มีอีกไหมมีอีกไหมล่ะลูก
Der ist besser, der ist so dünn.
Okay.
Ah, hey.
อ่ะให้พี่แก้มช่วย
Ich glaube, das ist
อันนั้นในแพ็คโยเกิร์ตเขามีช้อนมาแค่อันเดียวค่ะ ว้าวทุกคนนั้นทำเชิญ
แกะเลยนะคะ
แกะเลย ชิมเลยชิมเลยนะร้อนอ่ะ อุ้ย
สีน้ำเงิน
ให้น้องทิมให้น้องชิมให้น้องเจาะเอง
Falsch rum.
So.
โอ้ โอ้โหทำไมมันบิดบิดเบี้ยวๆงั้นน่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปใส่ตู้เย็นจะได้กินเมื่อไหร่เนี่ย
อืม
นานไหม
ไม่นานค่ะน่าจะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ค่อยกินค่ะ
Das macht den Kühlschrank.
อ่ะหนูสีอะไรแบ่งกันคนละสอง อัน
Welche willst du?
Die.
อันสีอะไร คะ
Welche noch?
Und noch die.
Okay.
โอเคงั้นคนละสองโอ้น้องเอาแต่สีชมพูเหรอลูก
Beide Pinke.
อ๋อสองอันสีชมพูเลย โอเค เดี๋ยวเอาไปใส่ตู้เย็น เอาจบคลิปให้พี่ๆก่อน เอาวางก่อน ขอบคุณค่ะพี่ๆ
โอ้
สวัสดีค่ะด้วย
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะ ยกมือสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ บ๊ายบาย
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 สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
โอเค
Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.